บทที่หกนะครับชื่อบทก็คือมีน้ำใจ ในส่วนหัวข้ออธิบายเพิ่มเติมความรู้ในบทนี้นะครับเป็นการอ่านสระโอนะครับ โออ่านว่าโอนะครับ ให้นักเรียนอ่านแจกลูกนะครับ กอโอโก ตอโอโต ปอโอโป ขอโอโค ผอโอโผ หอโอโห คอโอโค นอโอโน ลอโอโล สระโอเมื่อมีตัวสะกดจะลดรูปและไม่มีรูปสระปรากฏนะครับ จอโองอจง ผอโองอผง คอโองอคง ลอโองอลง บอโอนอบน จอโอนอจน ขอโอนอขน คอโอ นอคน จอโอมอจม ดอโอมอดม สอโอมอสม ลอโอมอลม ตอโอกอตก ปอโอกอปก หอโอกอหก นอโอกอนก จอโอดอจด อโอดออด สอโอดอสด มอโอดอมด กอโอบอกบ ตอโอบอตบ สอโอบอศบ พอโอบอพบ ต่อมานะครับให้นักเรียนอ่านสะกดคำ รถ พยัญชนะรอเรือสระโอตัวสะกดถอถุงนะครับสะกดว่ารอโอถออ่านว่ารถนะครับ ส้มพยัญชนะสอเสือสระโอตัวสะกดมอม้าวรรณยุกต์ไม้โทสะกดว่าสอโอมอสมไม้โท อ่านว่าส้ม ค้น พยัญชนะคอควายสระโอตัวสะกดนอหนูวรรณยุกต์ไม้โท สะกดว่า คอโอนอคนไม้โท อ่านว่าค้น ไหมพยัญชนะหอมอ สระไอไม้มาลาย สะกดว่าหอมอไออ่านว่าไหม หยุดพยัญชนะ หอหีบยอยักษ์สระอุตัวสะกดดอเด็กสะกดว่าหอยออุดออ่านว่าหยุด หมอก พยัญชนะหอหีบมอม้า สระอตัวสะกดกอไก่สะกดว่าหอมออกออ่านว่าหมอก หลานพยัญชนะ หอหีบลอลิงสระอาตัวสะกดนอหนูสะกดว่าหอลออานออ่านว่าหลาน ต่อมานะครับให้นักเรียนอ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้น ไหมหมอกหลายหลอก ไหนเหนือหยาบหยุดคำเหล่านี้มีหอหีบนำอย่าอยู่อย่างอยากนะครับคำเหล่านี้มีออ่างนำ อ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้นและเสียงสระนะครับ ฝน นก กด ลงหมด หมก หยด หยก หลงหลบหล่นลม ต่อไปนะครับอ่านผันวรรณยุกต์นะครับ หนา หนาหน้า หมอ หมอ หม้อ หมู หมู่ มู่ หลา หลา ล่า หมีหมี่ มี่ เหงา เหงา เง่า โหล โหล โล ฝึกอ่านประโยคนะครับ พี่ๆพาน้องๆไปเที่ยว ฮิปโปในสวนสัตว์นอนแช่น้ำ จระเข้นอนผึ่งแดดบนลานหิน ภูผาและน้ำใสช่วยกันเก็บขยะ เราทุกคนควรมีน้ำใจช่วยเหลือกันและกัน โอเคครับ